เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับนิสสันซันนี่ปี 01 นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำเลย สวยงามมากเครื่อง 1,600 ซีซีเกียร์ออโต้ พร้อมใช้นะครับเดินทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยครับขี่สบายใจหายห่วง ภาษี 68 นะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ล้อแม็กลายเดิมโรงงานนะครับลายนี้ เดี๋ยวมันยันแม็กครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ราคาเปิดมาที่ 40,000 บาทเท่านั้นเองสุดสวยๆครับใช้งานอีกยาว ทะเบียนสวยด้วยครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่ลำลูกกาคลอง 8 ปทุมนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ